สวัสดีครับ วันนี้จะมาแกะกล่องแล้วก็พรีวิวตัว Nothing Phone วัน นะครับก็แบบคร่าวๆเลย อันนี้ผมสั่งมาเองเลยนะครับ จาก Carnival เป็นน่าจะเป็นแบบแรกๆเลยนะที่ได้รับมาก็สั่งไปตั้งแต่วันที่ สิบแปด ที่เขาเปิดเปิดให้วางจำหน่ายบนเว็บไซต์ของ Carnival ใช่ไหมครับ เครื่องมาส่งถึงผมนี่ที่กรุงเทพรัชดาภิเษกนะครับ วันที่ ยี่สิบสาม ก็คือเมื่อวานวันอาทิตย์ตอนบ่ายนะครับ มาแบบร้อนๆเลยวันนี้ก็เลยมาแกะกล่องให้เพื่อนดูกันว่าถ้าเกิดว่าซื้อเครื่อง Nothing Phone มาจะมีอะไรให้มาบ้างนะครับ นี่ก็อยู่ในกล่องเห็นไหมกล่องก็จะเป็นกล่องของทาง Carnival เลยนะอย่างนี้นะครับ เรามาแกะกล่องกันดีกว่าครับสำหรับ Nothing Phone นะครับก็ตอนนี้วางจำหน่ายผ่าน Carnival แล้วก็วันที่ หนึ่ง สิงหาเป็นต้นไปก็จะวางจำหน่ายช่องทางออนไลน์อื่นๆนะครับ มี Lazada มีอะไรประมาณนี้นะครับ นี่ก็คือการแพ็คของถือว่าโอเคนะสำหรับการสั่งของออนไลน์มานะครับ ก็มีแปะสติกเกอร์ห้ามโยนระวังแตก อันนี้ก็ขนส่งผ่านผู้ให้บริการสีส้มมานะครับ ก็ คือว่ายังไม่มีจุดที่มีปัญหาอะไรนะครับ เราก็แกะดูดีกว่าว่า มีอะไรให้มาบ้าง นี่นะครับ โอ้การแพ็คอะไรมาถือว่าทำมาดีเลยนะ ก็มีกล่องเปล่าๆมาเพื่อไม่ให้ของมันขยับเขยื้อนนะครับ แล้วก็จะมีตัวสติ๊กเกอร์ของ Carnival มาให้ด้วยนะครับ แล้วก็มีเหมือนเป็นบัตร ประมาณนี้นะครับ มีใบเสร็จมาให้นี่นะครับ ราคา หนึ่งหมื่นแปดพันเก้าร้อย บาทนะครับ ประเทศไทยเราขายอยู่แค่ หนึ่ง รุ่นก็คือตัว แรม แปด รอม สองร้อยห้าสิบหก นะครับ มี สอง สีก็คือสีขาวกับสีดำ ผมเลือกสีดำมาเพราะว่าคิดว่าไฟน่าจะสวยที่สุดนะครับสำหรับตัวสีดำนะ เพราะว่าเขามีไฟด้านหลังที่เป็นตัว Glyph Interface นะครับ การแพ็คมาถือว่าโอเคเลย เพราะว่า ห่อพลาสติกกันกระแทกมาขนาดนี้ก็สบายใจได้นะครับ ต่อให้การขนส่งมันจะมีการกระทบกระทั่งมีการกระแทกบ้างก็ถือว่ายังโอเคอยู่นะครับเอาละโอ้โหห่อมาเยอะเหมือนกันนะ เพราะว่า เพราะตอนที่ผมดูรีวิวจากทางต่างประเทศนะครับ กล่องผมเข้าใจว่ากล่องเขาบางมากเลยก็ยังสงสัยว่าเอ๊ะทำไมแพ็กเกจที่ตอนที่เราสั่งซื้อมาเนี่ยทำไมมันถึงหนาจัง เพราะว่า เขาห่อมาดีจริงๆอ่านี่นะครับ ได้มาแล้วกล่อง เอ้ยสวยงามดูเออมันดูแตกต่างจากสมาร์ทโฟนปกติทั่วไปจริงๆที่กล่องก็จะมีรูปแบบอยู่ไม่กี่รูปแบบใช่ไหมครับพอกล่องของ Nothing Phone ก็ถือว่าความน่าสนใจอย่างหนึ่งแล้วแล้วก็บางมากๆนะครับ ตัวกล่องเนี่ยถ้าเทียบความหนาก็เนี่ยนิ้วผม ประมาณนิ้วครึ่งนะครับ ถือว่า โอเคเลย แล้วก็เขาบอกว่าวิธีการแกะนี่ก็จะไม่เหมือนปกติด้วยนะครับ แต่ว่าก่อนจะไปแกะมาดูรายละเอียดก่อนดีกว่า ก็ด้านหลังนะครับก็มีรายละเอียดคร่าวๆของ Nothing Phone เครื่องนี้นะครับ ก็คือเป็นสีดำ แรมรอมเป็น แปดทับสองร้อยห้าสิบหก นะครับ ประมาณนี้แหละ สเปคเขาไม่ได้เน้นสเปคมากนักนะ ตัวนี้เน้นความเป็นแฟชั่นมากกว่า วิธีการแกะนะครับ เพื่อนๆจะเห็นว่าบริเวณตรงขอบด้านข้างจะมีอ่าเป็นเหมือนสลักสีแดงนะครับ ลากออกมาเลยนะครับ ก็ฉีกออกมาเลย อันนี้ถือว่าทำแพ็กเกจออกมาได้ค่อนข้างโอเคเลยนะครับ เราไม่ต้องใช้พลาสติกในการซีล แล้วก็เพื่อนๆสามารถรู้ได้ว่าเครื่องที่ซื้อมาเนี่ย มันเป็นซีลใหม่หรือว่าเคยแกะมาแล้วนะครับเนี่ยถ้าแกะออกมาแล้วก็มันจะประกอบกลับไปได้ไม่เหมือนเดิมแล้วนะครับ อันนี้ นี่ ดึงออกมาชิ้นแรกโอ้ก็จะมีตัวยางกันกระแทกข้างในด้วยนะครับถือว่าอืมผมว่าบรรจุภัณฑ์ออกแบบมาค่อนข้างดีแล้วก็รักโลกนะนี่คือตัวเครื่องนะครับของ Nothing Phone สีดำ แล้วก็ข้างๆฝั่งนี้เป็นอะไรเอ่ยอืม หมดแล้วนะครับตามเทรนด์ของสมาร์ทโฟนรักโลกจริงๆนะครับก็รักโลกแต่ว่าก็รักไม่ค่อยรักเงินในกระเป๋าเราเท่าไหร่นะครับให้มาแค่ตัวเครื่องกับตัวสายชาร์จนะครับเป็น Type C to Type C เขาบอกว่าตัวนี้รองรับชาร์จเร็วสูงสุดอยู่ที่ สามสิบสาม วัตต์นะครับต้องซื้ออะแดปเตอร์แยก อ๋อแล้วก็ตัว เข็มจิ้มซิมหรือว่าตัวซิม eject เฮ้ยอันนี้เจ๋งสมแล้วนะครับที่เป็น สมาร์ทโฟนที่บอกว่าเน้นเรื่องการดีไซน์นะครับปกติซิม eject เนี่ยนะครับเราจะเห็นเป็นเหล็ก เป็นแท่งๆแล้วก็ออกแบบมาแล้วแต่ผมเห็นว่าสวยสุดเต็มที่ก็จะทำเป็นลวดลายของแบรนด์แต่อันนี้เหมือน feel ของสมัยก่อนนะพวกปลั๊กที่มันต้องมีมี feel ข้างในนี้ทำออกมาดีเลยนะครับสวยงามมากนี่อย่างนี้นะครับ เอาไว้สำหรับเอาซิมออกมานะครับเพื่อจะใส่ซิมเข้าไปนะครับต้องใช้ซิม eject ตัวนี้แต่ว่าจริงๆมันก็ใช้ซิม eject ตัวอื่นได้แหละแต่ผมคิดว่าอันเนี้ยเขาทำดีไซน์ดีนะครับถือว่าใส่ใจรายละเอียดค่อนข้างดีเลยนะครับหมดแล้วของมีเท่านี้นี่คือตัวเครื่องของ Nothing Phone วัน นะครับแล้วเขาก็จะมีตัวสัญลักษณ์บอกนะครับวิธีการแกะ เปิดพวกพลาสติกออกมานะครับนี่ด้านล่างหนึ่งจุดด้านบนหนึ่งจุดอะไรก็ว่ากันไปเอาล่ะเดี๋ยวผม ขอแกะเครื่องนะครับแล้วเดี๋ยวผมจะไปเซตดูนะครับว่า ตัวเครื่องเวลาแกะออกมาแล้วเนี่ยนะครับตั้งค่าเรียบร้อยแล้วเนี่ยหน้าตา interface การใช้งานตัวเครื่องเป็นอย่างไรนะครับ โอเคเรียบร้อยนะครับผมเซตตัวเครื่อง Nothing Phone วัน เรียบร้อยแล้วนี่เราเข้ามาในหน้าหลักของเขาแล้วนะครับก็เข้ามาปุ๊บพบว่ามีการอัปเดตนะครับเฟิร์มแวร์หนึ่ง กระบวนท่านะครับก็อัปเดตกันไปคือตัวเฟิร์มแวร์จริงๆเนี่ยนะครับต้องบอกว่าจุดเด่นของเขาเลยเนี่ยต้องบอกก่อนว่า ผู้ก่อตั้ง Nothing Phone นะครับก็คือเป็นอดีตผู้ก่อตั้งแบรนด์ OnePlus นะซึ่ง OnePlus เนี่ยใครที่เคยใช้งานมือถือเขามาพวก Oxygen โอ เอส เนี่ยก็จะทราบกันดีว่ามันเป็น โอ เอส ที่ค่อนข้างเสถียรนะครับในยุคก่อนหน้านี้นะปัจจุบันก็ยังถือว่าโอเคอยู่ตัวนี้แทบจะเป็น Pure Android เลยก็ว่าได้นะครับต้องบอกว่า Google ออกแบบ Android เวอร์ชันหลังๆมาได้ดีแล้วนะครับเพราะฉะนั้นมันไม่ต้องทำอะไรเยอะแค่ใส่พวก ฟีเจอร์ต่างๆลงไปนะครับไม่ต้องใส่เยอะก็ยิ่งทำให้มือถือมันมีความ clean นะครับมันสามารถ run ได้เต็มประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้นนะครับตัวเฟิร์มแวร์แทบไม่ได้ไปยุ่งอะไรกับมันเลยนะครับ ทีนี้เรามาดูอย่างแรกที่ผมรู้สึกชอบนะครับก็คือในเรื่องของตัวฟอนต์มันดูมีความเป็นล้ำๆดูมีความอนาคตดีนะครับสำหรับตัว Nothing Phone วัน นะครับตัวนี้ก็รองรับการอัปเดตนะครับการันตีการอัปเดตต่อเนื่องนะครับก็อันนี้สบายใจได้สำหรับคนที่ซื้อไปแล้วก็สัมผัสแรกของผมนะครับสำหรับตัวเครื่องรุ่นนี้นะ feeling ดีนะครับถือว่าในราคา หนึ่งหมื่นแปดพันเก้าร้อย บาทบางคนอาจจะรู้สึกว่าเฮ้ยราคามันแพงจังเลยทำไมราคามันค่อนข้างสูงทั้งที่ตัวชิปเองก็เป็นรุ่นไม่ใช่เรือธงด้วยนะเป็น Snapdragon เจ็ดเจ็ดแปด Plus ถือเป็นชิประดับกลางตัวตัวกลางที่ดีที่สุดของ Qualcomm ประมาณนี้นะครับมันจะมี ตัวกลางที่ดีกว่านี้ในอนาคตแต่ว่าตัวนี้ในปัจจุบันก็ถือว่ายังโอเคอยู่แต่ทีนี้อยากให้ดูเรื่องของรายละเอียดตัวเครื่องนะครับเรามาดูที่ตัวด้านหน้าก่อนนะครับตัวนี้หน้าจอ หกจุดห้าห้า นิ้วเป็นหน้าจอแบบ โอ แอล อี ดี นะครับ หนึ่งร้อยยี่สิบ เฮิร์ตซ์ ก็คือมีอัตรา refresh ที่ทำให้เราใช้งานได้อย่างลื่นไหลแหละเวลาปัดหน้าจอไปมานะครับแต่มันจะมีจุดสังเกตอย่างหนึ่ง ซึ่งมือถือราคาประมาณหมื่นกลางๆถึง สองหมื่น เนี่ยผมคิดว่าไม่ค่อยมีนะครับก็คือในเรื่องของตัวขอบจอนะครับจริงอยู่ที่ขอบจอมือถือรุ่นใหม่ๆมันก็บางลงแต่ว่าอันเนี้ยขอบจอมีความเป็นสมมาตรถือว่าเป็นในเรื่องของหลักการออกแบบเนี่ยทำออกมาได้ดีนะครับเพื่อนๆจะเห็นว่ามือถือหลายๆรุ่นที่ราคาไม่ได้สูงมากเนี่ยนะครับหรือว่าเผลอๆบางรุ่นราคาพอๆกับ Nothing Phone วันเนี่ยบางทียังมีคางข้างล่างยาวๆอยู่เลยอันนี้เรื่องของการออกแบบแล้วแล้วก็เรื่องวัสดุนะครับตัวขอบตัวเครื่องที่เป็นอลูมิเนียมเนี่ยผมคิดว่าเป็น feeling ที่ดีมากๆนะครับสำหรับตัววัสดุตัวเครื่องแล้วก็งานประกอบมันดูแน่นหนาแข็งแรง เมื่อพลิกเข้าไปดูด้านหลังนะครับก็จะเห็นด้านหลังตัวเครื่องนี่แหละที่เปลือยเลยนะครับแล้วก็กระจกของเขาหน้าหน้าหลังเนี่ยเป็นกระจก Gorilla Glass อันนี้เป็นหนึ่งในเขาเรียกว่าจุดเด่นของสมาร์ทโฟนรุ่นนี้ก็ว่าได้นะครับเขามองว่าสมาร์ทโฟนปกติเวลามันออกแบบมาก็ซ้ำๆเดิมๆนะครับเขาเลยฉีกซะเลย ฝาหลังไม่ต้องแบบมีสีพวก gradient พวกอะไรแล้ว เปลือยมันซะแล้วก็ติดตัวไฟ แอล อี ดี เข้ามานะครับไฟ แอล อี ดี ก็มีชื่อว่า Glyph Interface นะครับข้างหลังเนี่ยจะมีไฟ แอล อี ดี ต่อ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 กันเนี่ยกว่า หนึ่งพัน ดวงด้วยกันแต่ว่าเวลาที่เราดูก็จะเห็นว่ามันกลืนเป็นเนื้อเดียวกันนะครับแต่จริงๆมันจะเป็นไฟเล็กๆต่อต่อต่อกันนะครับตัวไฟตรงนี้ก็ทำหน้าที่ได้ค่อนข้างหลากหลายนะครับหลักๆก็เวลามีแจ้งเตือนต่างๆมีเสียงเรียกเข้าเข้ามาก็ไฟก็จะกระพริบตามแล้วก็จะมีฟีเจอร์ในการเปิดในอนาคตนะครับมีการอัปเดตขึ้นมาก็เพื่อนๆจะสามารถเล่นเพลงไปแล้วไอ้ตัวฝาหลังนี่ก็จะเล่นเล่นไฟตามที่เราเล่นเพลงไปได้ด้วยนะครับแล้วก็นอกจากนี้เขาก็ยังจะมีตัวช่วยนะครับในเรื่องเวลาที่เราชาร์จไฟเนี่ยด้านล่างของตัว Glyph Interface ตรงนี้นะครับที่มันเป็นไฟ แอล อี ดี เนี่ยด้านล่างมันเป็นสัญลักษณ์เหมือนตัวสัญลักษณ์เครื่องหมายตกใจนะครับเวลาที่เราชาร์จไฟ นะครับพอเราเสียบชาร์จไปปุ๊บตรงนี้จะแทนตำแหน่งของตัวความจุแบตเตอรี่ที่มันชาร์จกลับเข้าไปได้เวลาที่เพื่อนๆวางมือถือบนโต๊ะทำงานใช่ไหมเราวางไว้เฉยๆเราไม่ต้องเปิดหน้าจอดูก็สามารถเห็นได้ว่าเฮ้ยแบตเตอรี่ตรงนี้มันมีความจุชาร์จกลับเข้าไปเท่าไหร่แล้วนะครับนี่ถือว่าดีมากแล้วก็มันทำให้ มือถือมันดูมีความเป็นแฟชั่นมากขึ้นนะครับนี่ผมก็ถือว่าทำออกมาได้น่าสนใจนะจริงๆตอนแรกผมก็คิดเหมือนเพื่อนๆหลายคนว่าราคามันค่อนข้างสูงกันนะ หนึ่งหมื่นแปดพันเก้าร้อย บาท แรมแปด รอมสองร้อยสิบหก แต่ว่า พอจับในเรื่องของตัวงานประกอบเรื่องของการดีไซน์แล้วผมคิดว่าก็เป็นราคาที่ผมคิดว่าโอเคนะสำหรับคนที่อยากได้ความแตกต่างนะครับแล้วก็เรื่องของ ROM เนี่ยมันดีอยู่แล้วเรื่องของชิปตัวนี้ Snapdragon เจ็ดเจ็ดแปด Plus เนี่ยนะครับก็อยู่ในระดับค่อนข้างสูงแหละพวก Architecture ต่างๆมันแทบไม่ต่างจากพวก Snapdragon Series แปดร้อย เลยนะเพียงแต่ว่ามันก็เป็นในเรื่องของตัวชิปรุ่นรองนะความเร็วอาจจะไม่ได้มากแต่ว่าถ้าถ้าเกิดต้องการเล่นเกมก็เครื่องนี้ก็เล่นได้นะครับหรือว่าเล่นใช้ใช้งานทั่วไปโซเชียลมีเดียถ่ายรูปอะไรอย่างนี้โอ้สบายเลยนะครับส่วนเรื่องของตัวฮาร์ดแวร์กล้องเนี่ยนะครับก็จะมีกล้องหลังสองตัวกล้องหน้าหนึ่งตัวก็ถือว่าก็เป็นตัวฮาร์ดแวร์กล้องที่ผมมองว่านะสมเหตุสมผลนะครับเพราะว่าเอาจริงๆเนี่ยมือถือหลายรุ่นที่มีกล้องหลายๆตัวเนี่ยก็ต้องยอมรับว่าเป็นในเรื่องของการตลาดด้วยซ้ำไปนะครับมือถือจริงๆสำหรับผมนะ กล้องหลังที่ไม่มีไม่ได้คือเลนส์ ultra wide นะครับถ้ามีก็ถือว่าสอบผ่านไปประมาณ เจ็ดสิบถึงแปดสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วอ่ะที่เหลือมันก็ แล้วแต่ลักษณะการใช้งานแล้วนะครับ ส่วนตัวผมเองอย่าง telephoto ถ้าเทียบกับกล้องรุ่นใหม่ๆที่เป็นกล้องหลักพวก ห้าสิบ ล้านพิกเซลขึ้นไปเนี่ย พอใช้ digital zoom อัพบนโซเชียลมีเดียก็ยังถือว่าโอเคอยู่นะครับ โดยตัวนี้นะครับเขาจะมาพร้อมกับกล้องหลัง สอง ตัวนะครับ กล้องหลังก็จะเป็นเซนเซอร์หลัก ห้าสิบ ล้านพิกเซลนะครับ ไอ เอ็ม เอ็กซ์ เจ็ดหกหก ก็ถือว่าเป็นเซนเซอร์ระดับท็อปนะ แล้วก็จะเป็นตัวเลนส์ Ultra Wide นะครับของ เจ เอ็น วัน นะครับ เป็นตัวเลนส์ Ultra Wide ที่มีเซนเซอร์ค่อนข้างดีเลยทีเดียว ส่วนตัวกล้องหน้านะครับ ไอ เอ็ม เอ็กซ์ สี่เจ็ดหนึ่ง นะครับ ความละเอียดที่ สิบหก ล้านพิกเซล เพียงพอต่อการใช้งานแน่นอน ทีนี้ผมจะเปิดกล้องให้ดูนะครับ ตัว interface กล้องเอง จะว่าไปหน้าตาก็ พอคุ้นหน้าคุ้นตาอยู่นะครับ ก็สลับสีนิดๆหน่อยๆ ผมคิดว่าก็ก็คุ้นเลยแหละอ่ะนี่นะครับ แล้วก็เสียงชัตเตอร์เขาว่าเสียงชัตเตอร์ตัวนี้ ค่อนข้างเฟี้ยวนะแต่ขอลองกดหน่อยสักทีหนึ่ง เออ เออมันเป็นเสียงชัตเตอร์ที่แปลกดีนะครับ แล้วก็จะมีเรื่องของการตั้งค่าใช่ไหม นี่ผมขอเปิด Glyph หน่อยนะครับ อืม ตัวฟีเจอร์ก็ยังมีพวก เอ ไอ นะครับ มี Scene Detection อะไรมาให้อยู่แล้วนะครับ ระยะ Ultra Wide ก็กว้างประมาณนึงนะครับ หนึ่ง เท่า แล้วก็ สอง เท่า อันนี้เป็น Digital Zoom แต่ว่าเห็นไหม พอเป็นเซ็นเซอร์รุ่นที่มันแบบดีๆหน่อย ห้าสิบ ล้านเนี่ย พอซูม สอง เท่าไป ผมคิดว่าความคมชัดอะ อัพบนโซเชียลมีเดียก็ไม่มีใครรู้นะครับว่าเราซูม สอง เท่าด้วยการซูมแบบ digital zoom นะครับ รายละเอียดมันก็เก็บได้ค่อนข้างดีนะครับ อ่ะ ทีนี้ผมจะไปดูการตั้งค่าอันอื่นกันต่อนะครับว่า ตัว Glyph Interface เนี่ยเวลาที่เปิดใช้งานเป็นอย่างไรบ้างนะครับ ก็ไปดูเลยมันอยู่ในการหน้าหน้า setting เลยนะครับ เออจะว่าไปนี่ผมมีข้อสังเกตเล็กน้อยนะ ตอนที่เซตเครื่องครั้งแรกเนี่ยผมเลือกเป็นภาษาไทยใช่ไหมผมรู้สึกว่าฟอนต์ภาษาไทยอ่ะมันดูไม่ค่อยเป็น Nothing Phone เลยนะครับ ถ้าเกิดว่าเพื่อนๆเห็นข้างบนคำว่า setting ตรงเนี้ยมันจะดูแบบมีไฟ แอล อี ดี ต่อๆกันใช่ไหมพอเป็นภาษาไทยผมว่าไม่ค่อยสวยอ่ะ ก็ส่วนตัวนะ แนะนำว่าใช้ตัวเมนูเป็นภาษาอังกฤษเนี่ยสวยที่สุดนะครับ เอาละนี่เรากดเปิด Glyph Light นะครับไหนดูซิไฟติดไหม ไหนขอลองดูหน่อยนะครับ อืม เออไหนนี่มีอีกไหม เออนี่ก็เฟี้ยวดีนะครับ ก็จะนี่ไงตามจังหวะ นะ มีเสียงอื่นอีกไหม เออ สวยแฮะ ตอนแรกผมผมผมย้ำอีกทีนึงนะ ตอนแรกผมเฉยๆนะ กับ สมาร์ทโฟนแบรนด์นี้ แต่ว่าพอลองใช้ เออว่ะ มันมีความ แตกต่าง แล้วที่สำคัญคือตัว Glyph Interface เนี่ย ไฟมันเนียนจริงๆนะครับ ก็อย่างที่เขาบอกแหละ ไฟด้านหลังเนี่ยเกือบ หนึ่งพัน ดวงอะ่ะ เวลามันมันแสดงข้างบนบนหลังสมาร์ทโฟนนี่ก็เนียนเลยนะ เนียนเลย เฮ้ย เจ๋งดี อืมเขามีริงโทนให้เลือกเยอะนะครับ แล้วก็เราสามารถใช้ริงโทนของเราได้ด้วยนะ อืม เออ แล้วผมว่าสีดำนี่ก็ทำให้ เรื่องของการแสดงตัวไฟ Glyph Interface มันดูเด่นขึ้นมาจริงๆนะครับ อืม ผมว่าถ้าเป็นผมผมเชียร์สีดำนะ ถ้าเกิดว่าเพื่อนๆสนใจนะครับ ตัวนี้นะ เออเสียงนี้เหมือนลำโพงแตกแต่จริงๆไม่ใช่นะ <laughs> ก็ดูเท่ๆดี เอออันนี้ดูรัวดีอะดูใช้ไฟคุ้มดีนะครับเสียงสุดท้ายเนี่ยผมเอาอันนี้แล้วกันผมชอบอันนี้ นี่ผมชอบอันนี้นี่นี่ อัลบรานี่ครับเซตเลยนะครับเดี๋ยวเรามาดู notification หุ้ยอันนี้เวลามีแจ้งเตือนทีนึงก็คือ สว่างวาบนะครับมันช่างจ้าซะเหลือเกิน เออเวลาปรับตั้งค่าพวกแจ้งเตือนต่างๆเขาก็ทำได้เยอะดีนะครับอันนี้เจ๋งดีอันนี้สวยสวย ไหนขอดูใหม่ดิเฮ้ย เออผมตั้งอันนี้ดีกว่า ว่า isolator เนี่ยเฟี้ยว เพราะรุ่นนี้นะครับเขาจะมีฟีเจอร์ที่เวลาที่เราคว่ำมือถือลงไปแล้วเราเปิดฟีเจอร์นี้ไว้นะครับเวลามีเสียงโทรเวลามีคนโทรเข้ามาเนี่ย เสียงมันจะไม่ดังจนกว่าเราจะ flip หยิบตัวเครื่องขึ้นมานะครับเดี๋ยวผมลองกดให้ดูนี่กดโทรออกด้วย iPhone นะครับโทรเข้าไปที่เครื่อง Nothing Phone เครื่องนี้ นะ จะมีไฟปิ๊บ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 ตามที่ผมตั้งไว้ไม่มีเสียงนะจนกว่าผมจะหยิบเครื่องขึ้นมาแบบนี้ นะมันจะมีเสียงดังขึ้นมาทันทีนะครับแต่พอ flip เข้าไปก็ไม่หายแล้วนะก็จะดังตลอดไป เออ เออมันก็ดีนะเวลาที่เราต้องการจะโฟกัสกับการทำงานใช่ไหมแล้วก็คว่ำหน้าสมาร์ทโฟนไว้ซะเลยนะครับทุกอย่างการแจ้งเตือนจะไม่มีเสียงแต่จะมีไฟโผล่ขึ้นมาแทนเราก็จะรู้ว่าอ๋อมีการแจ้งเตือนประมาณนี้นะครับ ตัว Glyph Interface เนี่ยนะครับหรือว่าไฟด้านหลังของ Nothing Phone วันเนี่ยนะครับนอกจากมันจะมีประโยชน์ในเรื่องของการแจ้งเตือนแล้วนะครับมันสามารถ adapt เข้ามาใช้สำหรับการถ่ายภาพถ่ายวิดีโอได้ด้วยนะครับ คือด้วยความที่ตัว Glyph Interface หรือว่าตัวไฟข้างหลังมันคือ แอล อี ดี แบบหนึ่งเพราะฉะนั้น มันก็จะเป็นแฟลชได้แบบหนึ่งเหมือนกันเป็นแฟลชแบบกึ่งๆเหมือน soft light นะครับเวลาที่เวลาที่เราไลฟ์สดเคยเห็นว่าไฟ แอล อี ดี ที่แสงมันไม่ได้แบบสว่างมากแต่ว่าเน้นให้มันมีความนัวนะครับตัวนี้สามารถปรับได้เพื่อนๆก็เข้ามาที่ photo นะครับแล้วก็เลือกตัวแฟลชแฟลชเนี่ยเขาจะมีปิดแฟลชนะครับมีมีเปิดแฟลชเป็น auto แล้วก็เปิดแฟลชทิ้งไว้คือแฟลชเนี่ยมันก็จะเป็นแฟลชแยกต่างหากนะครับอยู่บริเวณข้างๆกล้องตรงนี้มีแล้วกดอีกทีนึงจะเป็น Glyph Glyph Fill Light นะครับก็คือมันจะเป็นการเติมแสงด้วยตัวตัวไฟที่เป็น Glyph Interface ข้างหลังนี้นะครับแบบนี้ สามารถใช้ได้ทั้งการถ่ายภาพนิ่งแล้วก็การถ่ายวิดีโอเลยนะครับนี่สมมติถ่ายวิดีโอผมเปิด Glyph Fill Light ไว้นะครับที่สำคัญคือมันมีสิ่งหนึ่งที่ผมค่อนข้างชอบและผมคิดว่าคนที่ชอบถ่ายวิดีโอนะครับแล้วก็เน้นความเป็นแฟชั่นหน่อยๆน่าจะชอบสมาร์ทโฟนเครื่องนี้นะผมว่าอันนี้เจ๋งดี มันจะมีตัว แอล อี ดี indicator นะครับเวลาที่เราถ่ายวิดีโอมันจะมีไฟสีแดงกระพริบกระพริบอยู่ที่ผมกดบันทึกไว้ก่อนปุ๊บอย่างนี้นะครับนี่เห็นไหม เขาจะมีไฟกระพริบกระพริบตรงนี้นะครับอันนี้คือเท่มากนะสำหรับผมคือเวลาหยิบขึ้นมาถ่ายเฮ้ยดู ดูเป็นคนทันสมัย ดูเป็นคนแบบเป็นแฟชั่นจ๋าๆ เออว่ะมันเป็นสมาร์ทโฟนที่โอเคแหละ สเปคมันอาจจะดูธรรมดานะครับ แต่ว่าในความธรรมดานั้นน่ะ ในมุมผมคือฮาร์ดแวร์มันคุณภาพค่อนข้างดีนะครับ เพราะเรื่องฮาร์ดแวร์ดีเลยทีเดียว แล้วก็ในเรื่องของตัวดีไซน์สวยจริงๆ แล้วงานประกอบแน่นหนาแข็งแรงจริงๆนะครับ คือผมคิดว่างานประกอบเขาอะ สามารถทำให้ราคามันสูงกว่านี้ก็ได้นะครับ อยู่บนสมาร์ทโฟนหลัก สองสาม หมื่น สามหมื่น ขึ้นไป ผมก็คิดว่างานประกอบประมาณนี้ไม่ได้ขี้เหร่เลย แต่ว่าอันนี้ งานประกอบประมาณนี้อยู่ในมือถือราคาประมาณหมื่นปลายๆนะครับ แต่ว่าตัวสเปคก็แลกกันมา แต่ถามว่าตัว Snapdragon เจ็ดเจ็ดแปด Plus มันโอเคไหมสำหรับผมนะวันนี้นะครับ ใช้งานได้เท่าที่เขาการันตีอัปเดตนั่นแหละ สองถึงสาม ปีนะครับ ใช้งานได้สบายๆนะ ต่อให้เพื่อนๆเล่นเกมด้วยก็ตามตัวนี้ยังถือว่าน่าสนใจอยู่นะครับ อืม แล้วก็เรื่องระบบการชาร์จรองรับตัวชาร์จเร็ว สามสิบสาม วัตต์ แล้วก็รองรับระบบการชาร์จไร้สาย ไอแผ่นด้านหลังตรงนี้นะก็คือตัวแผ่นสำหรับชาร์จไร้สายนั่นแหละครับ ก็มันจะมีตัวไฟ แอล อี ดี ขึ้นเวลาชาร์จไฟ แล้วก็ตัวนี้เขาสามารถทำ reverse charge ได้ ก็คือคนที่ใช้อุปกรณ์พวกหูฟังของแบรนด์เขาหรือว่าหูฟัง True Wireless อื่นๆที่มันรองรับชาร์จไร้สายนะครับ วางบนเครื่องนี้ก็จะทำหน้าที่เป็นที่ชาร์จไร้สายได้เหมือนกัน แล้วก็จะมีไฟขึ้นด้วยสวยงามมากๆเลยนะครับ เออโดยรวมสำหรับผมนะ คิดว่า Nothing Phone วัน นะครับ หมื่นแปดพันเก้าร้อย บาทนะครับ ถ้า อยากได้มือถือที่มีความเป็นแฟชั่นสูงนะครับ เน้นเน้นเป็นว่าถือแล้วมันไม่เหมือนคนอื่นน่ะ มันมีความแตกต่าง หรือว่าเบื่อกับมือถือแบบเดิมๆแล้ว แล้วก็ไม่ได้เป็นคนแบบเล่นเกมจ๋ามากนักนะครับ ผมคิดว่า ตัวนี้ค่อนข้างน่าสนใจเลยนะครับ แล้วก็คนที่ชอบงานเนี้ยบๆชอบความแฟชั่นน่าจะถูกใจสมาร์ทโฟนเครื่องนี้นะครับ ก็สำหรับตัว Nothing Phone วัน Preview ประมาณนี้นะครับ แล้วก็ใครที่สนใจ Nothing Phone วัน นะครับ ก็รอบแรกเนี่ยวันที่ สิบแปด ที่ขายไปแล้วผ่านไปแล้วจบไปแล้วด้วยหมดเร็วมากด้วยนะครับ มีรอบสองอยู่คือต้องบอกก่อนว่ามือถือตัวนี้มันไม่ใช่เครื่อง limited นะครับ มันมีวางจำหน่ายตลอดไปแหละ เพียงแต่ว่าของมันผลิตได้น้อยนะครับ มีความต้องการสูง เพราะฉะนั้นมันก็จะทยอยทยอยเข้า feel คล้ายๆพวก PlayStation ห้า นะครับ หลังๆก็เห็นกดกันได้เยอะแล้วนะครับ ใครที่สนใจโอกาสมาครั้งถัดไปวันที่ หนึ่ง สิงหาคมนะครับ ช่องทางออนไลน์มี เจ ดี Central นะครับ แล้วก็มีน่าจะมีเอ่อ Lazada ด้วยนะครับ สองช่องทางประมาณนี้นะครับสำหรับตัว Nothing Phone วัน นะครับ หนึ่งหมื่นแปดพันเก้าร้อย บาท มีรุ่นเดียวคือ แรม แปด รอม สองห้าหก มี สอง สีนะครับ สีขาวกับสีดำ ถ้าถามผม ผมเชียร์สีดำนะ เพราะว่าไฟมันเด่นดีนะครับ ตัว Glyph Interface ตรงนี้ค่อนข้างที่จะสวยงามมากๆเลยนะครับ วันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับสำหรับคนที่สงสัยอะไรเกี่ยวกับ Nothing Phone วัน เครื่องนี้ คอมเมนต์ไว้ได้นะครับ ไว้เจอกันใหม่วิดีโอหน้า ก่อนจากกันไปนะครับ ฝากกดไลค์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงานเราด้วยนะครับ สวัสดีครับ